นี่แน่ นี่ นี่แน่ ถวายด้วยลำแข้งเขาว่า นี่ เช้านี้คุณยายกับพี่แดนอารมณ์ดีนะคะ เล่นกันสนุกสนานใหญ่เลย นี่แน่ เฮ้ย เฮ้ย พี่เขียด ดูคุณยายนะ ดูคุณยายนะ คุณยายทำอะไรพี่แดน คุณยายทำอะไรพี่แดน อันนี้เจอนั่นแน่ เป็นยังไงล่ะ นี่เจอขาพิฆาตไป นั่น เนี่ยฮะ อารมณ์คุณยายอารมณ์ดี นานๆจะได้เห็นรูปแบบนี้สักทีนะคะ นี่แน่ เตะตูด นี่แดน นี่ นี่แน่ คุณยายบอกถวายด้วยลำแข้ง นี่แกล้งฉันดีนัก เหยียบซะเลย นี่ ขวาเข้าไป นี่แน่ คุณยายบอกหมั่นไส้นัก หมั่นไส้ แย่งผลไม้ฉันกินดีนัก นี่ ตาบเขาให้ ตาบเขาว่า ต้องแอบถ่ายไกลถ่ายไกลๆนะคะ ถ้าถ่ายใกล้ๆนี่ไม่ได้นะ พี่แดนบอก เตะฉันนี่นัก เตะแดนนี่นัก เอางวงเป่าตูดเลย เป่าตูดก็ว่า <laughs> เอาเป่าตูด เป่าตูดเลย อันนี้เนี่ยเป่าดีนักเหรอเป่า มีพี่ๆถามมาหลายๆท่านนะคะ อยากรู้ว่าช้างมีฟันไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน มีทั้งหมด4ซี่นะคะ ด้านบนจะมี2เห็นไหมคะ ด้านบนจะมี2ซี่ เห็นไหมเอ่ย นั่นนะคะ มี2ซี่ แล้วก็ด้านล่างมีอีก2ซี่นะคะ
เนี่ย
เห็นฟันไหมคะ นี่ฟันนะคะ ฟันจะเป็นลักษณะนี้
ข้างล่างก็จะเป็นสองซี่
เนี่ยค่ะนะคะเขาจะเป็นแผ่นใหญ่ๆนะคะ เท่ากับฝ่ามือ ข้างบน2ข้างล่าง2นะคะ แล้วก็งาด้วย บางท่านก็ถามว่าทำไมห่อไว้นะคะ ป้องกันงาแตกหักเวลาน้องนอนจะถูกับพื้นปูนนะคะ พี่แดน ครับ ครับ โอเคครับ
ขอให้